จุดขายจุดแรกผิวสวยหน้าใสภายใน10 วัน ผมว่ามันมูลค่ามันแพงกว่าไอ้ช่วย ตาให้ดีขึ้นอีกเนาะ โอเคแล้วมาดูว่าอะไรเกิดขึ้น เมื่อเราวัดเลือด ลดลงลดลงไอ้ตัวที่มีปัญหานี่นะครับลดลงหมดเลย เพราะฉะนั้นอาการจอประสาทตาเสื่อมก็ดีขึ้นนะครับแต่ที่มันไม่ลดตัวนี้เพิ่มขึ้นมา interleukin 18นะ Upregulation นะครับ มันลดตรงนี้ กลับเพิ่ม interleukin 18 50% ในวันที่ 15 ของการดื่มวันละ1ซอง เมื่อกี้เราบอกว่า interleukin 18 ใช้ฉีดเข้าตาหรือฉีดเข้าเส้นเพื่อป้องกันตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกใช่ไหม จะลองให้ฉีดเส้นไหม ฉีดเข้าเส้นดีนะสนุกดีแพงดีนะ ถ้าไม่ ทำไงครับ